ครับรื้อออกมาก็ประมาณนี้นะครับ
โซลูชั่นใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก บริษัทไทยเอเวอร์เรจำกัดมหาชน
หนึ่ง สอง
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
สาม สี่ห้าห้าแถวนะครับแถวละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สวัสดีครับ
สิบ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงอมรินทร์นะคะตุลาคม
สิบกระดุมนะครับ สิบกระดุม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แถวละสิบหลอด
อยู่กับคุณนพจรส ดิฉันอารีรัตน์รับล่ามภาษามือวันนี้ทีมงานวิทยาค่ะ
ห้าแถว
ติดตามข่าวสองคนได้นะครับต้นสัปดาห์แบบนี้ยังอยู่กับเราข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีสองชั่วโมงครึ่งนะฮะกับทางด้านของอมรินทร์ทีวี
ก็ห้าสิบหลอดแล้วครับ ประมาณนี้
เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ เฟซบุ๊กแฟนเพจอมรินทร์ทีวี
ประมาณนี้นะครับ
อมรินทร์นิวส์รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางครับสามสี่ให้ทีมงานนำไปแล้ววันนี้นะฮะ
เดี๋ยวผมจะทำการ
ติดตาม รวมไปถึงร่วมสนุกกับ
เอาหลอดเอาหลอดไฟมา
เห็นหลายคนตื่นเช้านะคะไป
เอาที่วัดหลอดมาวัดดูนะครับ
พอดีเลยประชาชนตั้งแต่อุณหภูมิเกิดมีหยดมีฝนมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาส่วนช่วงค่ำนี้หลายจังหวัดในภาคอีสานโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำโขง
ครับ
น่าจะคึกคักเป็นพิเศษอย่างบรรยากาศที่จังหวัดหนองคายที่ผู้สื่อข่าวเราไปสังเกตดูเมื่อวานนี้ตลอดบริเวณพื้นที่ริมแม่น้ำโขงเตรียมจัดงานเทศกาลบั้งไฟพญานาค
แน่นอน
ใช่ คือคือคนเยอะพอสมควรนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามาตรการในการรักษาความปลอดภัยอย่างเช่นเรื่องโควิดอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องแต่ว่าอาจจะผ่อนปลนบ้างขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวบอกว่าตลอดเมื่อวานเนี่ยยังไม่ใช่วันจริงนะ
นี่ครับที่วัดหลอดของผม ก็จะเอาไปมาวัดหลอด
คนก็มาจับจองเล็งพื้นที่กันแล้วว่าเอ๊ะวันนี้เราไปเราจะนั่งกันตรงไหนยังไงดี
หลอด black light นะครับเช็คหลอด black light
และที่สำคัญคือวันนี้อยากให้คุณผู้ชมติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีตลอดทั้งสองชั่วโมงครึ่งข้างหน้านี้วันนี้เรามีแจกเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
gift voucher นะฮะของเครือเดอะมอลล์กรุ๊ปนะครับร่วมสนุกกับกิจกรรมของอมรินทร์ทีวีได้เพราะมีข่าวที่จะเป็นคำถามแล้วก็ง่ายมากๆติดตามกันได้นะขณะเดียวกันวันนี้เราพูดถึงเรื่องของหลายรางวัล
หลอดลงข้างล่างดีกว่า ตั้งโวลต์ไปที่
นะ
เอาขั้นต้นก่อนนะครับ
ปี
สิบ
ผ่านมาเมื่อ
สิบโวลต์นะครับ
ปี สามสิบแปด
สิบโวลต์
ก่อเหตุนะครับไปดักยิงภรรยาของตัวเองในลานจอดรถของคอนโดซึ่งเหตุนี้เป็นเหตุที่ คนบอกว่าเพราะกล้องวงจรปิดจับภาพวินาทีที่ผู้หญิง หนีไปแต่คนที่ก่อหนีไปเอาปืนมากราดยิงแล้วเสียชีวิตคาที่รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเรา
ที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เขาพยายามตามหากันอยู่นะคะคุณผู้ชมรถคันหนึ่งค่ะขับรถชนคุณป้าที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ชนคุณป้ากระเด็นตกจากรถมาแล้วดึงเอามอเตอร์ไซค์ไหลไปไกลพอตำรวจไปตรวจสอบเอ้ยก่อนที่จะมาชนคุณป้าชนคันอื่นแล้วหนีมาก่อนหน้านี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะในพื้นที่ช้างคลานเชียงใหม่รถกระบะพุ่งชนใส่มอเตอร์ไซค์
ผมก็จะวัดดูนะครับ หลอดติดนะครับใช้ได้
แล้วขับลากเอามอเตอร์ไซค์ไปไกลแล้วทิ้งคนเจ็บเอาไว้บนพื้นถนนเลยค่ะ
แผงนี้หลอดติดครับติดทุกหลอด
หลังจากนั้นมีประชาชนพลเมืองดีรีบเข้าไปช่วยเหลือ
แผงนี้ก็ติดนะครับ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิงนะคะอายุประมาณสักห้าสิบปีกระเด็นหลุดออกจากมอเตอร์ไซค์ดีที่ไม่เสีลากไปด้วยร่างกายอย่างหวุดหวิดชาวบ้านในพื้นที่คนหนึ่งเขาบอกว่าผมเห็นแล้วรถกระบะคันสีส้มคันนั้นน่ะเหมือนขับชนรถจักรยานยนต์ของคุณป้าจนล้มลงแล้วป้ากระเด็นหลุดออกมาแล้วหลังจากนั้นเห็นท่านใจหนีเลยเพราะว่าอย่าคันเร่ง
ติดทุกหลอด ติดทุกหลอดนะครับ แกะได้ครับ แผงนี้ แผงนี้ก็ติดทุกหลอดนะครับ แกะได้เอาแล้วจะเป็นเพราะอะไรนะนี่
เร่งเครื่องแล้วลากเอามอเตอร์ไซค์ไปด้วยเบื้องต้นทางชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกกับเรานะคะว่า
แถวนี้ ตัวนี้ไม่ติดนะครับแถวนี้ไม่ติดใช่ไหม
ผมเนี่ยพยายามจะขับออกห่างๆนะ
ไม่ติดเลยแสดงว่าแถวนี้ขาดนะครับ
อย่างน้อยตามไม่ทันแต่ว่าจำเลขทะเบียนได้ก็ยังดีจะได้เอาไปเป็นเบาะแสให้กับตำรวจเดี๋ยวฟังเสียงจากพลเมืองดีท่านนี้ดูค่ะ
แถวนี้ติด แต่แถวนี้ แถวนี้ไม่ติดนะครับ
ตรงนี้เหรอ
จิ้มแล้ว
ก็คือเขาเขาเขาชนตรงนี้ก่อน
ไม่ติด แล้วก็แถวสุดท้ายนะครับ
ตรงนี้
แถวสุดท้ายติดนะครับ
อ๋อแต่พอไป
ติดก็แสดงว่าแถวนี้เสีย
เรียบร้อย
แถวนี้เสียนะครับ
มี พุ่ง
เดี๋ยวผมจะ
ลากมอเตอร์ไซค์
รื้อทำการรื้อออกมาเปลี่ยนนะครับ
เขาลากมอเตอร์ไซค์ไปเลยนะครับ
พักคลิปก่อนครับ
ชนแรงนะครับ